โอเค เวรกรรมพูดไปตั้งนานลืมเปิดเสียงอ่ะ มาอีกรอบนึงไม่เป็นไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday พวกเราคือแชมป์โลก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  <laughs> ก็ วันนี้คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ Chelsea เราเป็นแชมป์สโมสรโลกนะครับ เก่งที่สุดในโลกนี้แล้วสุดยอดจริงๆนะสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ คลับเวิลด์คัพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เลื่อนมาแข่งกันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เราคือแชมป์โลกทีมปัจจุบันเลยเก่งที่สุดในโลกแล้วจริงๆนะครับ แล้วก็ ฝากไว้นิดนึงสำหรับรายการ Chelsea Everyday โอ้โห พอมาไลฟ์วันนี้ชื่นใจจริงๆกะว่าจะมานั่งไลฟ์พูดคุยแบบสบายๆ แต่มีคนดูเยอะถึง ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยชื่นใจมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้พี่เบก็ ถามแฟนๆนะครับถามแฟนคลับ ซึ่ง เราคนเนี่ยดูกันไม่เยอะอยู่กันไม่เยอะ ซึ่งข้อดีของการอยู่กันไม่เยอะ ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยก็รู้จักกันแทบทุกคนนะฮะแล้วก็ทุกคนก็เป็นขาประจำพี่เบียร์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่คือรายการที่เรามาพูดคุยกันสบายๆ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีรายได้อะไรพี่เบียร์มาไลฟ์ทักทายพี่น้องแฟนบอล Chelsea เฉยๆนะครับ ก่อนหน้านี้พี่เบียร์ก็ถามว่าเอ๊ะ จะมาไลฟ์ทุกวันดีไหมจริงๆพี่เบียร์ก็อยากจะมาไลฟ์ทุกวันนะครับถ้าว่างนะครับถ้าเกิดว่าปกติทำงานอ่ะถ้า fix เวลาเอ้ยมันอาจจะมาไม่ทันสองทุ่มสามทุ่มนะครับบางทีกลับดึกแล้วข้อมูลเรื่องข่าวไม่ได้ติดตามมาไม่แน่นไม่ปึกก็กลัวว่าจะ มีน้องๆบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับตั้งใจจะมาเอาสาระอะไรเงี้ยแล้วพี่เบียร์ไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะครับก็กลัวว่าจะถูกด่านะแต่ว่าหลังจากที่สำรวจความคิดเห็นแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามชมพี่เบียร์เนี่ยก็คงเข้าใจว่านี่คือ รายการที่แฟนบอล Chelsea นะครับธรรมดาอย่างพี่เบียร์ก็มาคุยกันแบบสบายๆมาคุยกันแบบธรรมดาบางทีอาจจะมีเรื่องข่าวบ้างบางทีอาจจะไม่มีเรื่องข่าวนะหลายๆคนก็คงเข้าใจแล้วว่าพี่เบียร์ทำงานประจำบางทีก็ไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของข่าวแค่มาไลฟ์ทักทายกันเฉยๆนะครับก็หลายๆคนคิดว่าคงเข้าใจก็เลยเนี่ยมาไลฟ์ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ชื่นใจนะที่เรามาได้ไลฟ์ด้วยกันเพราะฉะนั้น Chelsea Everyday เราจะมาเจอกันทุกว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 ันเพราะว่าพี่เบียร์รักแฟนบอล Chelsea ทุกคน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 เย้เย้เย้ เดี๋ยวเอาถ้วยแชมป์โลกของฟุตบอลทีมชาติมาชูก่อนย่า ฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับถ้วยนี้ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง แชมป์สโมสรโลกกันนิดนึงนะครับพอดีว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหลังที่หลังจากที่เราได้แชมป์นะครับแล้วก็ในเพจก็มีน้องๆทักทายมาว่าเกี่ยวกับอาร์มแชมป์สโมสรโลกนะครับเราจะติดได้เมื่อไหร่ยังไงนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบพี่เบียร์ก็เลยคิดว่าเอามาชวนคุยกันในวันนี้นะครับโอเคดื่มน้ำก่อน เราเป็นแชมป์โลกเราจะไลฟ์ยังไงก็ได้นะครับเรามีความสุขอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะเห็นที่นี่ มุมบนขวาจะมีโลโก้ของ BEER CFC ซึ่งเป็นโลโก้อย่างเป็นทางการสำหรับเป็นเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่เบียร์ก็ได้ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เพจนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นการ Photoshop นะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเอาโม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 รูปก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ไปคุยเรื่อง อาร์ม แชมป์สโมสรโลกกันนะครับไปดูที่เพจ BEER CFC หน่อยนะครับอย่างบางคนอาจจะดูจากเพจชมรม Chelsea ประเทศไทยบางคนอาจจะดูจาก YouTube นะครับพี่เบียร์ขอโม้รูปซะก่อนนี่ในเพจ BEER CFC นะครับ รูปโปรไฟล์ใหม่นะครับติดอาร์ม FIFA Club World Cup Champions เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ติดอาร์ม ยูฟ่า Champions League Foundation ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นรูปเก่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลและอาร์มทั้งสองจุดนี้ Photoshop เอา <laughs> นะครับโอเคก็เดี๋ยวเข้ามาว่ากันในเรื่องการสั่งของโอมีน้องๆถามมาหลายคนเลยนะครับเรื่อง การสั่งสินค้า Chelsea จากเมกะสโตร์นะครับเดี๋ยว จะสั่งอะไรกันยังไงอยากจะได้เสื้อใหม่อยากจะได้เสื้อติดอาร์มอยากจะได้ติดอาร์มทั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะแชมป์แล้วก็แชมป์อาร์มสโมสรโลกอะไรโหติดกันโนเนียเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราก็มา inbox มาพูดคุยกันหลังไมค์ได้ตลอดนะสอบถามกันได้นะครับสำหรับอาร์ม FIFA Club World Cup Winner สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Chelsea นะฮะก็เลยต้องโม้หน่อยนี่ก็คือเป็นรูปโปรไฟล์ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่พี่ไปใช้ตลอดปีนะครับ ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะไล่เปลี่ยนไปนะครับยูทง YouTube TikTok เออแล้วก็ TikTok อีกเรื่องนึงนะครับฝากหน่อยนะครับพี่เบียร์อยากจะไลฟ์ TikTok ด้วยตอนที่เนี่ย ไลฟ์ไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะพี่เบียร์คิดว่า ช่องพี่เบียร์มันไม่ใช่รายการข่าวจ๋าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พี่ๆน้องๆนะครับทั้งสื่อมวลชนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ของเราที่เป็นแฟนบอล Chelsea ก็ไลฟ์ข่าว นะครับหลายคนแบบเข้มข้นอยู่แล้วนะครับก็มีให้ติดตามกันได้ทั้งปีเตอร์โบ๊ททั้งดีเจปาล์มน้องเอิญอะไรต่างๆหรือว่าหลายๆคนนะครับสำหรับช่องนี้ก็ถือว่าเป็นช่องพูดคุยสบายๆแล้วกันนะครับพี่เบียร์ก็เลยเดี๋ยวตอนนี้มีไลฟ์ตอนนี้ออกไปทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เนี่ยพี่เบียร์จริงๆอยากจะตั้งมือถือเครื่องหนึ่งตรงนี้แล้วก็ไลฟ์ TikTok ด้วยนะครับรู้สึกว่าที่ดูข้อมูลมาต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วอันนี้เห็นไหมเนี่ย เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ พี่เบียร์ฝากด้วยพี่เบียร์เพิ่งเล่น TikTok นะฮะอันนี้เห็นไหมโอเค เจ็ดร้อยสามสิบหกคนนะครับถ้าไงฝากใครที่เล่น TikTok นะฝากไปติดตามใน TikTok หน่อยนะครับชื่อ BEER CFC เหมือนกันนะครับ BEER CFC นะจะได้ สนุกสนานบันเทิงกันนะฮะทุกช่องทางเลยนะครับซึ่ง หลังจากที่ไลฟ์ไปไลฟ์มาไลฟ์มาสองฤดูกาลแล้วนะครับมีคนดูอยู่ประมาณเนี้ย ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับก็ถือว่าพี่เบียร์คิดว่าเป็น เป็นอะไรเป็นเหมือนครอบครัวเป็น community เป็นพี่น้องมากกว่าที่จะมาเป็นรายการข่าวเพราะนั้นเดี๋ยวหลังโควิดมีกิจกรรมสนุกสนุกแน่นอนแล้วพี่เบก็เตรียมที่จะเดินสายไปพบปะพี่น้องแฟนบอล Chelsea ทั่วประเทศนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้แหละกลุ่มเล็กๆกระชับกระชับกันเองกันเองนะครับโดยเฉพาะ ใครที่ดูไลฟ์อยู่อ่ะ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่ นะครับไลฟ์เดี๋ยว พอดียังทำลิงก์ไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เบียร์จะมี อ่ะจะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีอะไรให้ร่วมสนุกกันสำหรับคนที่ดูไลฟ์ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะอีกสักวันสองวันขอ จัดการลิงก์เลิงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ตอนนี้คอนเซปต์ของเรานะครับครอบครัว BEER CFC พวกเราก็จะเป็นแฟนบอล Chelsea ที่มันที่สุดในประเทศไทยแฟนบอล Chelsea ที่มันในที่สุด ในประเทศไทยโยโยโย โอ้ <laughs> เดี๋ยวหมอสุนินแกไม่เหนื่อยมั้ง <laughs> แกแบบโยโยโยทั้งวันนะครับโอเคอ่ะ วันนี้มีสาระมาฝากนะมาทักทายพูดคุยกันสบายๆแล้วก็มีสาระเกี่ยวกับอาร์มแชมป์นะฮะนี่ถ้าเกิดว่าเห็นเสื้อพี่เบียร์ยังไม่มีอาร์มแชมป์นะฮะแต่ถ้าไปดูในโปรไฟล์นะครับนี่โม้อีกที คือนั่ง Photoshop อยู่ว่าโอ้ยก็ดูค่อนข้างเนียนอยู่นะถึงจะดูลอยๆนะครับมีคนทักว่าลอยๆจังเลยทั้งอาร์มฟีฟ่าแล้วก็อาร์ม ยู ซี แอล นะครับแต่ถ้าดูเผินๆก็ได้อยู่ได้อยู่แหละเดี๋ยวสั่งแน่นอนนะครับเสื้อที่ติดอาร์มแต่ว่าเดี๋ยว รอเพื่อนๆสั่งพร้อมกันหน่อยแล้วพอดีของพี่เบียร์ ไซส์มันไม่มีนะครับไซส์มันหมดนะครับเศร้ามากเลยก็ เดี๋ยวรอไซส์เข้ามาก่อนสำหรับของพี่เบียร์นะครับเดี๋ยวจะสั่งให้สำหรับของเพื่อนๆก่อนละกันแล้วก็จะมีเรื่องของผ้าพันคอนะครับแล้วก็จะมี เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่อยากสั่งก็เดี๋ยวสั่งกันให้ไปก่อนเลยเรียบร้อยเลยนะกันนะครับโอเค อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันวันนี้ไหมนะครับ ไม่มีถ้วยฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพถ้วยโคตรสวยนะพี่เบียร์ดูแล้วอ่ะเป็นแบบ เงาสวยเลยเดี๋ยวค่อยจัดละกันนะครับอันนี้ก็เป็น ถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับหรือว่าฟุตบอลโลกนะครับที่เป็นทีมชาตินี่หมุนหน่อยจริงๆเอามือหมุนอยู่นะ <laughs> ไม่ได้มีเครื่องหมุนอะไรนะครับหนักใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ เป็นถ้วยหนึ่งของฟีฟ่าซึ่งฟีฟ่าได้ทำการจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยก็คือฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ Chelsea เพิ่งจะได้แชมป์ไปนะครับต้องบอกว่า หลายๆคนพยายามด้อยค่าถ้วยนี้ด้วยมูลค่าของเงินรางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบอกว่าได้ประมาณห้าล้านนะครับ หรือว่า ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ยได้ประมาณร้อยล้านเลยนะครับแต่ว่าถ้วยนี้เนี่ยมันก็แข่งกันอยู่สองนัดเองนะครับได้รางวัลชนะเลิศมาห้าล้าน Chelsea ก็เอาแล้วนะครับแต่อย่างที่พี่บอกนะครับ ถ้วยนี้คือแชมป์โลกมันด้อยค่าไม่ได้นะครับไม่ใช่ใครที่จะมาด้อยค่าบอกว่าโอ้เหมือนถ้วยมิกกี้เมาส์เหมือนถ้วยเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะถึงแม้ถึงแม้เราจะแข่งแค่สองนัดดูสิมันเป็นสองนัดที่ไม่ง่ายนะครับ Chelsea หรือว่าทีมอื่นก็ตามเนี่ยต้องเจอกับแชมป์จากทวีปต่างๆเจอจากแชมป์จากลีกอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับแล้วดูสิกว่าเราที่จะเอาชนะพาลไมรัสนะครับมาได้และคว้าแชมป์นี้มาได้มันไม่ใช่ง่ายเลยนะครับต้องมาเข้าชิงถึงครั้งที่สองครั้งแรกเราก็พ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้อาร์มนี้มาติดโดยเฉพาะเส้นทางของมันที่พี่เบียร์ย้ำแล้วย้ำอีกว่าคุณต้องเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นถึงจะได้เข้ามาเล่นในถ้วยนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่ทีมจิ้งจกที่ไหนจะมาเล่นได้นะครับถ้วยนี้เพราะฉะนั้น นี่แหละคือความภูมิใจของเราภูมิใจแน่นอนไม่ว่าใครมันจะพยายาม ด้อยค่าใครพยายามที่จะมาเบลมนะพูดถึงเงินรางวัลพูดถึงรายการแข่งขันที่น้อยพูดถึงเหมือนกับบอลกระชับมิตรอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะมันไม่เหมือนเลยนะครับบอลกระชับมิตรพี่เบลดูมาเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์นะครับ International Champions Cup อะไรเงี้ยเออนั่นเหมือนกระชับมิตรนะแข่งกันขำๆแข่งกันจากที่เชิญมาเล่นแล้วก็ ยิ่งบอลกระชับมิตรในประเทศไทยนะครับถึงแม้จะเป็นแดงเดือดมาแข่งในไทยก็ตามนะครับหรือที่ไหนก็ตามที่เป็นบอลกระชับมิตรอะ Chelsea ไปทัวร์อเมริกาอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนนะครับนี่คือทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะนี่คือแชมป์โลกจริงๆนะเพราะฉะนั้นภูมิใจสุดๆดีใจสุดๆแล้วเดี๋ยวเตรียมจัดอาร์มมาติดหน้าอกแน่นอนพี่เบเชื่อว่าอ่ะแฟนบอล Chelsea หลายคนก็คงจะจัดแน่นอนนะครับไม่ซีเรียสนะว่าใครจะจัด ของแท้ของปลอมนะครับพวกเราแฟนบอล Chelsea ขอแค่แสดงสัญลักษณ์นะครับแสดงความรักในสโมสรก็ถือว่าเราพวกเราเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวแฟนบอลเหมือนกันนะแต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มีกำลังในการจัดของแท้ก็สนับสนุนนะพี่เบียร์จัดไปพี่เบียร์ไม่ได้ขายของละเมิดลิขสิทธิ์เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมของแท้ก็ไม่ว่ากันนะครับเอาละ สาระวันนี้เราจะเข้าสาระเลยไหมหรือเราจะอ่านคอมเมนต์ก่อน คิดว่าเพื่อนๆมากันเยอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะออกกันหมดเพราะนั้นเราเข้าสาระกันเลยดีกว่านะครับก็ไม่ได้มี อะไรอะเรื่องราวหรือข้อมูลอะไรมากมายหรอกก็เอาที่น้องๆถามมาแล้วกันนะครับเอามาตอบกันในทีเดียวเลยจะได้เหมือนกับว่าเอ้ยมาไลฟ์วันนี้มีสาระนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ มีน้องๆถามมาว่า อาร์มของ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเนี่ยหรือว่าแชมป์สโมสรโลกเนี่ย Chelsea จะติดได้เมื่อไหร่จะติดได้เลยไหมนะครับแล้วจะติดลงเล่นได้ทุกรายการหรือเปล่าแล้วจะติดไปจนได้ถึงเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าไอรายการนี้มันเป็นค่อมๆระหว่างกลางฤดูกาลนะครับมันก็เลยไม่เหมือนกับ ตาอื่นแชมป์อื่น อย่างเช่นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ Chelsea ได้แชมป์จากเมื่อตอนจบฤดูกาลที่แล้ว เราก็สามารถสวมใส่ในการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลยนะครับ และรวมถึงอย่างเช่นพรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมไหนที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้พวกเขาก็จะใส่อาร์มที่เป็นอาร์มทองแชมป์พรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาลเช่นกันนะครับ ส่วนอาร์มของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนี่เป็นยังไงนะครับ เริ่มจากพรีเมียร์ลีกก่อนมีคนถามกันมากเลยนะครับว่า เนี่ยเดี๋ยวพอเรากลับมาเตะพรีเมียร์ลีกเราสามารถติดอาร์มแชมป์โลกเลยได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทางพรีเมียร์ลีกไม่อนุญาตให้ติดอาร์มแชมป์โลกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีทีมหนึ่งที่ได้ติดนะในการลงแข่งพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดนั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลเมื่อสมัยที่แล้วนะที่พวกเขาได้แชมป์สโมสรโลกนะครับ ก็ต้องขอเป็นกรณีพิเศษนะครับแล้วก็ได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะเพื่อจะได้แบบเหมือนมีประวัติศาสตร์กับชุดนี้ว่าเราลงเล่นพรีเมียร์ลีกในฐานะแชมป์โลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทางด้านของพรีเมียร์ลีกเขาไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงเสื้อแข่งนะครับ ในระหว่างฤดูกาลอ่า คือในช่วงต้นฤดูกาลก่อนที่จะเปิดฤดูกาลทุกทีมเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนชุดแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแบบเสื้อโลโก้นะ ยี่ห้อเสื้อแล้วก็สปอนเซอร์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะอย่างตอนนี้ก็ทางพรีเมียร์ลีกก็ให้ติดอาร์มพรีเมียร์ลีกแค่ด้านขวาด้านเดียวด้านซ้ายก็ปล่อยโล่งให้เป็นพื้นที่ของสปอนเซอร์ แต่ก็เป็นสปอนเซอร์ที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เหมือนกันตอนนี้เนี่ยเสื้อเราตอนต้นฤดูกาลไม่มีอาร์มสโมสรโลกติดหน้าอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จึงไม่สามารถติดได้ในตามปกตินะที่กลับมาถึงจะติดเลยเนี่ยไม่สามารถติดได้นะครับ แต่ Chelsea สามารถยื่นเรื่องนะครับอย่างเป็นทางการขออนุญาตไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแข่งขันฟุตบอลในประเทศ ก็เดี๋ยวว่ากันว่า Chelsea จะทำการขอนะครับติดอาร์มสโมสรโลกเนี่ยแชมป์นะครับ ใส่ทำการแข่งขันสักนัดหนึ่งหรือเปล่าหรือจนจบฤดูกาลหรือไงก็แล้วแต่แต่พี่เบคิดว่ายากสำหรับที่จะใส่จนจบฤดูกาลนะอย่างน้อยก็ขอให้ได้ใส่สักนัดหนึ่งนะครับในพรีเมียร์ลีกเพราะมันจะมีอาร์มพรีเมียร์ลีกแล้วก็สโมสรโลกด้วยมันก็จะเท่ไปอย่างหนึ่งนะซึ่งก็เดี๋ยวต้องติดตามดูในเกมที่จะเจอกับคริสตัลพาเลสนะว่าจะขอติดทันหรือเปล่า เอาละครับแต่ที่แน่ๆอาร์มนี้นะครับ Chelsea จะสามารถติดได้ทันทีนะครับในการลงการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งนัดที่จะถึงนี้นัดที่เร็วที่สุดนั่นก็คือการเจอกับบริลนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบ หน่อยๆนะพี่เบจำวันที่เป๊ะๆมานะยี่สิบสอง ยี่สิบสามมั้งกุมภาเนี้ยอีกประมาณสองอาทิตย์เนี่ย Chelsea ก็จะลงแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะติด อาร์มแชมป์สโมสรโลกลงได้ทันทีเลยนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็อาร์มนี้เนี่ยจะสามารถติดได้จนถึงเมื่อไหร่นะครับก็เราจะสามารถติดได้ตลอดเลยสำหรับรายการยุโรปนะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้ จะโคตรเท่มากเพราะว่าติดทั้งอาร์มสโมสรโลกแล้วก็ที่แขนเนี่ยก็จะมี อาร์มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึง foundation ด้วยนะ ซึ่งพี่เบย์ก็ตัดต่อเหมือนกัน นะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่ามีปัญหาเรื่องการ สั่งอาร์มมา เดี๋ยวก็รอจะสั่งพร้อมกับอาร์มสโมสรโลกทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็โอเค Chelsea สามารถติดได้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแชมป์เนี่ยสามารถติดได้จนจบฤดูกาลนี้จนถึงรอบชิงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์ต่อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่ได้แชมป์เราก็จบนะครับต้นฤดูกาลหน้าเราก็จะไม่มีอาร์มแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เรายังสามารถติดอาร์มแชมป์สโมสรโลกได้ จนกว่าจะถึงการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์ปกติก็น่าจะกลับมาแข่งขันกันในช่วงปลายปีในเดือนธันวาคมนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็น Chelsea ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยพร้อมอาร์มแชมป์สโมสรโลกทั้งปลายฤดูกาลนี้แล้วก็ต้นฤดูกาลหน้านะครับ โอเค พี่เบย์คิดว่าน่าจะกระจ่างนะสำหรับอาร์มนี้ และอาร์มนี้ซื้อได้ที่ไหน ถ้าเกิดว่าซื้อเพิ่มนะพี่เบียร์ไม่แน่ใจ พี่เบียร์ก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มขายเสื้อขายอะไรต่างๆ เดี๋ยวก็จะติดต่อไปสำหรับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการซื้ออาร์มอย่างเดียวมาติดอย่างเดียวนะครับ กับเสื้อที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่จะสั่งเสื้อใหม่ เราก็สั่งที่ Chelsea เมกะสโตร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ Chelsea เมกะสโตร์ก็มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเสื้อใหม่นะเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับตอนต้นฤดูกาลนะที่ Chelsea ได้แชมป์นะครับ คือ เสื้อหมดไซส์หมดจ้า จริง ๆ มันก็ไม่หมดอ่ะมันมีไซส์อื่นเยอะแต่พี่เบียร์ใส่ไม่ได้ไงนะครับ ก็เนี่ยตอนนี้ available เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งอาร์มแล้วก็ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปช็อปกันได้เลย นี่เข้าไปแล้วก็เลือกเสื้อเหย้าสมมุตินะฮะสามารถติดได้ทั้งเสื้อเหย้าเสื้อเยือนอ้อลืมอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของกฎของการใช้อาร์มนะครับ ก็สำหรับแชมป์สโมสรโลกเนี่ยสามารถติดได้ที่เสื้อ Chelsea ที่เป็น First Team เท่านั้นนะฮะก็คือเป็นทีมชุดใหญ่ทีมชุดหลักนะครับ Chelsea ไม่สามารถเอาอาร์มนี้ไปติดในเสื้อของทีมชุดเยาวชนได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเอาไปติดได้ในเสื้อแข่งนะครับเสื้อซ้อมอื่นๆ ขออภัยเสื้อซ้อมอื่นๆ หรือว่าเสื้อย้อนยุคเสื้อเรโทรอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถไปติดได้นะครับ ติดได้เฉพาะเสื้อตัวนี้ฤดูกาลนี้นี่เท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ไซส์เสื้อนะครับทาง Chelsea เมกาสโตร์เขาก็มี S M L X L นะครับ จริงๆ แล้วคนทั่วไปก็สั่งได้เลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเสื้อหมดนะ ก็สามารถ เลือกตรงนี้ personalize อ่าเลือกไซส์ก่อนนะครับ personalize นะฮะ แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเป็นลีกนะครับ ก็จะเป็นเบอร์พรีเมียร์ลีกอาร์มพรีเมียร์ลีกอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนี่บอลถ้วยนะจะมีทั้งคาราบาวนะครับ มีทั้ง นี่วินเนอร์ยูฟ่าฟาวเดชั่นอะไรต่างๆ แล้วก็นี่ฮะ มีอาร์มเฉพาะฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพติดหน้าอกหรือจะติดมันทั้ง ยูแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แขนแล้วก็ติดที่อาร์มที่หน้าอกก็ได้นะครับตอนนี้ก็มีให้เลือกแล้วนะครับเรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เอาสาระมาฝากกันนิดนึงก่อนนอนละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวพี่เบียร์ลองไปอ่านคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งละกันนะฮะวันนี้ ทักทายทาง YouTube ก่อนละกันนะครับคอมเมนต์น้อยๆก็ทักทายน้องอักเว่บอกว่าอยากได้อาร์มรูปว่าวมาแปะมากกว่าไม่น่าจะแปะเสื้อ Chelsea ใช่ไหมอาร์มรูปว่าวเนี่ย เอาไปให้ทีมอื่นใช่ไหม <laughs> แปะนะครับน้องซุปสล็อตสวัสดีครับนะฮะ นี่คือรายการโมเยสมาเหรอฮะ <laughs> ไว้ให้พี่ปาโมไปนะทีมหนึ่งไหมแล้วก็พี่เบียร์ก็ขี้โมเหมือนกันนะพี่เบียร์เนี่ยก็พอๆกันนะฮะ คุณหนุ่มโสธรสวัสดีครับอ่า ไปดูที่เพจ BEER CFC กันหน่อยนะฮะโอ้ยนี่น้องวิจิตราเห็นไหมวันนี้พี่มากับสาระแน่นๆล้วนๆนะครับ โอเคคุณบุญยฤทธิ์นะฮะน้องซุปสล็อตนะครับคุณณฤพลนะฮะสวัสดีครับในช่วงแรกที่ลืมเปิดเสียงนะครับต้องขออภัยนะครับ น้องบุญยฤทธิ์บอกว่าเพิ่งสั่งผ้าพันคอไปน้องวิจิตราเนี่ยมาติดตามพี่ไปขอบคุณมากเลยนะน้องวิจิตราที่มาทักทายกันนะครับ น้องสุบันบอกสวัสดีครับพี่เบียร์เราได้กองหน้าคมๆสักคนก็คงจะดีนะครับหวังว่าแต่ตอนนี้ก็ขอให้ไถให้ไปจนจบฤดูกาลก่อนละกันนะครับ เอาละฮะทางเพจ Facebook ชมรม Chelsea ประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างน้องฟานสวัสดีครับบอกโยโยโยสวัสดีแชมป์โลกนะฮะของ เอ็ม เอ็ม บอกว่าสวยเลยครับทีนี้อ่าเท่ชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ นี่น้องเตชิตบอกเมื่อคืนก็เป็นแชมป์โลกนะฮะสวัสดีนะฮะน้องปิงปอง บอกว่าเมื่อคืนบาเยิร์นยังติดหน้าอกอยู่นะครับแชมป์ปีที่แล้วอ่าก็ตอนนี้ต้องเป็นของ Chelsea เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะติดแล้วนะครับ คุณฮูสุภเริกนะบอกว่าแชมป์สโมสรโลกมาแววมาแววมาแววสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีพี่หนึ่งนะครับสวัสดีพี่หนึ่งคมนทัศน์บอกว่าง่วงทั้งวันเลยวันนี้ตื่นทำงานแต่เช้าก็ ขอให้ ทำงานราบรื่นนะครับเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็คิดถึงนะครับเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับพี่น้อง Chelsea ล้านนานะครับหลังโควิดเราเจอกันแน่นอนน้องมิมี่บอกว่าคนที่คิดว่ามันด้อยค่าคือคนที่อิจฉานะสำหรับหนูโคตรภูมิใจเลยรอมาตั้งสิบกว่าปีพี่เบียร์ก็โคตรภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นรายการมิกกี้เมาส์รายการขำๆเลยเลยนี่เป็นรายการแบบที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกจริงๆนะครับน้องฟานบอกว่าทีมเราได้แชมป์โลกเนี่ยไม่ค่อยมีเพจฟุตบอลดังๆเอามาพูดถึงเลยแล้วมันลูกเมียน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าเพจอื่นนะครับเพจหมายถึงเพราะเพจกีฬาหรือว่าเพจทีมอื่นจะไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยพี่เบียร์ก็เห็นว่าในบรรดาเพจ Chelsea พี่น้อง Chelsea ของเราเนี่ยเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคืนเฮฮามีความสุขแค่นั้นก็พอละนะครับใครที่จะด้อยค่าใครที่จะไม่ยอมรับใครที่จะอิจฉาช่างเขาเรามาเฮด้วยกันเรามาชูถ้วยด้วยกันดีกว่านะครับเย้ แชมป์โลกแชมป์โลกแชมป์โลกโยโยโย โอเค วันนี้ทั้งทักทายทั้งสาระ แบบนี้คือ Chelsea Everyday แบบนี้คือพี่ BEER CFC นะครับ เราจะมาเจอกันแบบนี้ในช่วงนี้เนี่ยสตูดิโออะไรมันพร้อม พี่ BEER ก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ติดขัดในเรื่องเวลาก็อาจจะเจอกันประมาณสามทุ่มเหมือนเดิมแหละนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากนัดเป๊ะๆ เพราะว่าเดี๋ยวบางวันติดภารกิจ กลับช้ากลับดึกนะครับ ก่อนหน้านี้บางวันดึกก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ จริงๆก็คิดถึงก็อยากจะไลฟ์อย่างน้อยก็มาพูดอะไรก่อนนอนสักนิดนึงมาทักทายกันนะครับ เพราะนั้นเวลาไม่ fix แต่เอาเป็นว่าถ้าไม่ ติดขัดอะไรจริงๆ เราจะไลฟ์เจอกันทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยแล้ว เดี๋ยวเราติดตามกิจกรรมนะครับด้วยกันในเร็วๆนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่เป๊กก็ต้อง ขอไปนอนหลับฝันดีนะครับ หลายๆคนอาจจะเป็นโรคกลัววันอาทิตย์กลัวเช้าวันจันทร์แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปทำงานอย่างมีความสุขในวันพรุ่งนี้ละกันสำหรับใครที่ทำงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเป็นแชมป์โลกพี่เป๊กคิดว่าเราไม่กลัววันอาทิตย์แล้วนะครับ เราจะนอนหลับฝันดีทุกวันนะฮะตอนนี้ไปจนกว่าจะถึงรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับหงแดงลิเวอร์พูลครับสำหรับตอนนี้วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Chelsea Everyday และพี่ BEER CFC โยโยโยในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วครับ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ